สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนจ้า ตัดหญ้าเนาะพี่น้อง เอาหญ้าให้งัวจ้ะ มื้อละรถ สองรถเนาะพอได้กิน บ่มีหญ้าให้มัน แล้งก็แล้งคักแล้งแน่ หญ้าหมู่นั้นเป็นแพงโกลาแต่ว่า บ่ได้รดน้ำมันก็เลยตายซ้ำ ฮอดยามฝนมามันก็ป่งคือเก่าล่ะหวามันบ่ตายดอก นี่ก็ แพงโกลาคือกัน ผสมหญ้าไน เกิดปนกันเนาะจ้ะ มัน มันธรรมชาติมันแบบว่า แห้งปลูก เดือนใดเดือนกุมภา มันเดือนกุมภา มันเลยแห้งนะ แต่ว่ามันก็งามอยู่สิแต่ว่ามันตายหลาย มันแห้ง หญ้าก็บ่มีดีคัก บ่ได้เอาหญ้ายากเนาะพี่น้อง แห้งหลายก็ได้ สิเป็นหัวให้บ่ล่ะฮึ สิเป็นหัวบ่ล่ะพ่อ มันหกเดือน มันสิถึงหกเดือนบ่ กุมภามีนาเมษาพฤษภา ห้าเดือนนี่ล่ะเนาะ สิเป็นหัวให้บ่ หอบหญ้าให้งัวก่อน เอา